มาแล้วค่ะเราจะพากันซื้อผักค่ะ ใส่ชุดบ้านนอกบ้านนอกค่ะวันนี้เราสองคนแม่ลูก ใส่ชุดบ้านนอกมาร้านผักอยู่ไหนลูก นู่นตรงไหน
ไม่ใช่
ร้านผักอยู่ไหน เดี๋ยว
ไปเร็ว
ร้านผักนี่ โอ้ยไม่ใช่ร้านนี้ค่ะตรงนี้
ๆ
โอ้ยทำไมแม่ซื่อบื้อจังเลย ชุดบ้านนอกมากค่ะใส่เสื้อผ้าปู่ย่า <laughs> ก่อนจะไปเมืองไทย มาน้องหนูนา มาหาใครนะคะมาหาปู่กับย่าใช่ไหมลูก อ่ะนี่ไปแม่พาไปซื้อผักข้างในเลย พาไปข้างในเลยค่ะ เป็นร้านเกตค่ะ โอ้ย พากันมาซื้อผักเฮ้ก็ดิ เฮ้โอเค ไป ร้านซื้อผักแล้วค่ะ อ่ะหนูถือบัตรไว้แม่จำรหัสแม่ก็จำรหัสไม่ได้นะคะ
ไม่มันไม่ได้ไป
เดี๋ยวเอาหมวก
จะไป มันไม่มีโทรศัพท์ไหมล่ะ
ไม่มีค่ะเอายืนรอก่อนซื้อจับไว้ตรงนี้แม่
ไม่
สวัสดีค่ะ
มันไม่รู้ที่ไปกับป้ามันไม่อยากแน่
ผักชีค่ะ ผักชีสองกรัม อะไร ผักชีสะระแหน่ ผักชีสะระแหน่ ปาปริก้า แล้วก็
มันจะไปกับป้าเรียนไป
ปาปริก้า อู้เอาไปต้ม เนี่ยไปต้ม ท่านผู้ชมค่ะมังคุดฝรั่งกินไม่เป็นนะเนาะนะคะมังคุดฝรั่งกินไม่เป็นมันก็แข็งแบบนี้มันก็แข็ง ลำไย เนี่ยฝรั่งกินไม่เป็นค่ะ เอามายังไงฝรั่งเขาก็กินไม่เป็นไม่ใช่ขายไม่ได้นะคะแต่เอามาไม่ถูกที่ไงฝรั่งเขาไม่กินมังคุด มันมีแค่นี้ได้ผักชี ผักชี ปาปริก้า เห็นปะคะ มังคุดฝรั่งกินมังคุดแบบเนี้ยค่ะเวลามาเพิ่นมาซื้อเนาะเพิ่นก็บ่รู้จักว่ามังคุดมันเป็นแบบใดมันกินจั่งใด กินทีละหน่วยสองหน่วยแบบนี้ไหม ผัก เพราะว่ามาบ้านยามันบ่มีผักกินพี่น้องเปิดตู้เย็นไม่มีผักเลย เปิดตู้เย็นมาไม่มีผักเลยเจ้าค่ะ มีตั้งแต่หัวหอม ขอโทษด้วยค่ะมันกระทัดอันนี้จะน้อยนี่ มีแต่หัวหอมเปิดบ้านปูบ้านยามาหัวหอมกับหอมแดง มีแต่หัวหอมกับหอมแดง ซื้อเสร็จก็จะรีบเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะ ขนมร้านแขกพี่น้องร้านแขก เอาเม็ดแตงโมก่อนสักอัน สุดบ้านนอกใส่เสียปูกับยา <laughs> ไปแล้วค่ะ เจ้าของเขาบอกแฟม
25.
ชิกุแฟมชิกุแฟมมาเอาบกอมาเอาบกอ <laughs> ทัก มาเอาบกอมาเอาบกอฉันแล้วว่า ชุกิแฟมชุกิแฟมกิโลละชุกิแฟม
มันต้องไปก่อน
เดี๋ยวรอก่อนสิ หนูนะ เดี๋ยวแม่ไปไม่ได้
มันเดินเลยถ้ามันมาทำอย่างนั้น
มันมึนพี่น้อง
ถ้ามันมาทำอย่างนั้นมันก็จะตายสิ
มันก็จะตายสิมันจะตายอยู่แล้ว โอ้ยอุ้ย โอ้โอ้ ตายกูตายตายกูตาย อ่ะมันมึนกันดีได้พี่น้องสิบอกเลยเนี่ย มึนเลยเนี่ย อ๋อเขาสิไปได้บ่พวกเจ้าว่า อ๋อ เขาจะไปได้บ่ใส่เกิบบ่ใส่เกิบไม่ยาย
มันเดินไง
มันลื่น
มันเดินนี่ยัง
ก็มันลื่นตัวฉันคือลื่นไง ไป
ไปมันต้องไปด้วยไม่ต้องไปได้
นี่แหละน้องสิมื่นหัวแตกหัวแตนเนี่ย
มารู้ไหม อันนี้
ทำไมคะ
มันไม่ดีมันอันนี้มันไม่ดีอันนั้นดีกว่าแล้ว
ดีกว่าที่เดี๋ยวของย่าเนี่ยมันลื่น
มันลื่นที่ไหนมันไม่ลื่น
โอเคบายก่อนค่ะ บายก่อน
บ๊ายบาย